พี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ วันนี้ยืนอยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเพชรพะงันท่านพงศักดิ์หานกล้า ซึ่ง ได้พาผมมาดูสภาพถนน ในเขตความรับผิดชอบ ก็คือกรมทางหลวงชนบท ขออนุญาตท่านพงศักดิ์ได้อธิบายครับว่าถนนเส้นนี้ จากไหนไปไหนและมีความจำเป็นอย่างไร และ สภาพปัจจุบันเป็นอย่างไรครับ
ครับครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เองเนี่ยเราเองว่าถนนเส้นนี้เนี่ยคือประมาณสิบ สิบเอ็ดกิโลนะครับจาก จากหาดสลัดนะครับไปถึงท้องศาลานะครับเราปีงบประมาณเราคิดว่ากรมทางหลวงจะสร้างแต่ว่าวันนี้ก็ติดขัดในเรื่องแบบแต่แบบผมคิดว่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วแต่แต่ตอนนี้ที่เราคุยกันเบื้องต้นก็ติดในเรื่องของ อี เอ แต่ เอ เอ เนี่ยติดนิดเดียวนะครับตรงนี้เราขออนุญาตว่าเราจะสร้างตรงอื่นไปก่อนได้ไหมเข้าแผนพัฒนาไว้ก่อนได้ไหมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเราเห็นว่าเมืองท่องเที่ยวของเรา ประชากรแฝงก็เยอะฝรั่งนักท่องเที่ยวก็เยอะแต่วันนี้มาเกิดอุบัติเหตุ ในเรื่องล้มบ้างทรายที่อยู่บนถนนที่เกิดสาเหตุจากฝนตกนะครับตรงนี้ทรายก็มาอยู่บนถนนทางเทศบาลเพชรพะงันเราก็มีการฉีดน้ำนะครับในของบรรเทาสาภัยที่จะต้องมาช่วยดูแลในเรื่องของ ทรายกรวดหินที่อยู่บนถนนตรงนี้นะครับว่างบประมาณที่จะทางหลวงชนบทที่จะช่วยดูแลนะครับว่าให้ของ พื้นที่เกาะพะงันนะครับในเขตของเทศบาลเพชรพะงันที่จะต้องขับเคลื่อนดูแลไปในทางที่เดียวกันนะครับที่ว่าต้องให้ลดอุบัติเหตุให้ได้นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าการท่องเที่ยวของเราทางกำนันก็ดีทางสมาชิกสภาก็ดีว่าเมื่อไหร่จะมีงบประมาณที่จะเข้ามาดูแลในเขตเพชรพะงันในส่วนเส้นทางของหาดสลัดของศาลาตรงนี้นะครับผมเองก็อยากจะวิงวอนให้กรมทางหลวงชนบทหรือเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลในของคณะกรรมการที่จะดูแลในส่วนของทางหลวงชนบทที่ว่าเราจะได้นักท่องเที่ยวเข้ามาจะไม่เกิดอุบัติเหตุ ผู้คน ชาวบ้านชาวเกาะพะงันชาว ท้องศาลาวกตุ่ม ศรีธนู หาดสลัดที่ได้ใช้นักธุรกิจที่ใช้ในเส้นทางนี้จะได้เกิดในมีความมั่นใจในความปลอดภัย
ครับ
นะครับในเรื่องการใช้ถนนหนทางในเส้นสิบเอ็ดกิโลนี้นะครับ ขออย่างยิ่งว่าเราวิงวอนว่าอยากจะได้งบประมาณส่วนนี้นะครับขอฝากท่านผู้หลักผู้ใหญ่และท่าน อดีตสสที่จะมีความกรุณาที่มาลงดูพื้นที่ในของตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมของบประมาณตัวนี้ให้เร่งให้หน่อยนะครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวอำเภอเกาะพะงันนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะครับ
เยอะเยอะมากนะครับ
ครับ ทางแคบแล้วก็ถนนแคบแล้วก็ทางก็ไม่ได้ระดับ
เพราะฉะนั้น ครับ ครับ
ตามตามมาตรฐานนะครับ
ครับก็ต้องขอ ให้อธิบดีกรมทางหลวงชนบทให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้โปรดพิจารณาเพราะแผนได้เขียนเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
และติด อี ไอ เอ อยู่บางจุด
บางส่วนบางส่วนครับ
นะครับ ก็ต้องเร่งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่อง อี ไอ เอ ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้การสร้างถนนทั้งเส้นได้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดให้สมกับที่อำเภอเกาะพะงันเป็นเกาะท่องเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ได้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  ตรงนี้ละลานลานเป็น ตรงนี้ปิด